สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิว manga ใน อี พี ล่าสุด ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ การ์ตูนในเครือกันศาสตร์แดงกันบ้างนะครับ กับค่ายวิบูลกิจคอมิกนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่า จิมมี่หมัดเหล็กนะครับ จิมมี่หมัดเหล็กนะครับ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ ที่เขียนและวาดภาพโดย Takeshi Maekawa นะครับ เริ่มตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสาร Weekly Shonen Jump ของสำนักพิมพ์ชูเอชะ ในปีประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ แล้วก็ได้นำมาแปลเป็นภาษาไทยในค่ายกันศาสตร์แดงวิบูลกิจของเรานะครับ เรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ แล้วก็อ่านิยมทั้งในไทยแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับ เรื่องราวก็จะเป็นการผสมผสานนะครับ การผจญภัยแล้วก็การต่อสู้ที่น่า ตื่นเต้นเร้าใจไปกับตัวจิมมี่นะครับ เรื่องของเรื่องนะฮะ ถ้า พูดถึง จุดเริ่มต้นของจิมมี่นะครับ จิมมี่เนี่ยเขาก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่ อ่าชอบวิชาต่อสู้นะฮะ อย่างเช่นกังฟู ได้มี การแบบไปฝึกกังฟูที่ภูเขา กับพวกลิงนะฮะ กับคนอื่นๆบ้างนะครับ เพราะว่าจิมมี่เนี่ยเขาเป็น คนที่เป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่บนภูเขานะครับ เขาได้รับการฝึกฝนวิชากังฟูจากอาจารย์ผู้สอนนะครับ แล้วก็ พอเมื่ออาจารย์เสียชีวิตลงเนี่ย จิมมี่ก็ได้ออก เดินทางผจญภัยไปในโลกกว้างนะครับ เพื่อตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงนะครับ ในระหว่าง ทางเนี่ยเขาก็ได้พบผู้คนมากมายเรียนรู้ที่จะ เรียนรู้การต่อสู้เกี่ยวกับกังฟูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับเหล่าร้ายเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์นั่นเองนะครับ เรื่องราวในภาคแรกนะฮะ กังฟูจิมมี่หมัดเหล็กเนี่ย ในภาคแรกเนี่ย มันก็อารมณ์คล้ายๆดราก้อนบอล ตอนช่วงเด็กที่ ซุนโงคูยังมีหางอยู่นะฮะ คือมันอารมณ์เหมือนเป็นผจญภัยเป็นตอนๆตอนๆไปนะฮะ แต่ว่าจะมาพีคตอนช่วงท้ายๆนะครับ ที่เขาได้ไปมีบทบาทสำคัญนะครับ ในการต่อกรกับตัวโกง คนหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะทำให้เขาอ่ะ มีชื่อเสียงในเวลาต่อมานะครับ สำหรับภาคแรก ที่มีประมาณ สามสิบห้า เล่มจบเนี่ย ผมว่ามันพีคแค่ช่วง เล่มท้ายๆนะ ค่อนข้างที่จะสนุกตอนเล่มท้ายๆที่มีเปิดตัวลาสบอสเป็นตัวโกงนะครับ แต่ว่าไอตอนที่เป็นตอนเดียวจบ เป็นตอนๆไปเนี่ยมันก็ยังเฉยๆสำหรับผมอยู่นะครับ แต่พอมาในภาคสองเนี่ย จิมมี่หมัดเหล็กเนี่ย มันก็มีอีกภาคหนึ่งนะครับ ที่ชื่อภาคใช้ชื่อว่า จิมมี่ยอดยุทธหมัดเหล็กนะครับ ภาคนี้ก็จะเป็นภาคที่ต่อเนื่องมาจากภาคแรก หลังจากที่เขาได้ช่วยคนระดับใหญ่โตเอาไว้ในภาคแรกใช่ไหมครับ จิมมี่ก็มีชื่อเสียง ขจรกระจายเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็ได้รับภารกิจลับ เพื่อให้ไปตามจับคนที่คิดที่จะทรยศ ฮ่องเต้นะครับ และจะก่อการกบฏ ในกลุ่มทหารเรือนะครับ มันก็เป็นภาคที่จิมมี่เนี่ยต้องแฝงตัวเข้าไปกับเพื่อนๆเข้าไปใน ทหารเรือนะฮะ เพื่อที่จะตามจับคนทรยศนั่นเองนะครับ ภาคนี้ก็จะเป็นการต่อสู้บนเรือที่ มันโคตรๆนะฮะผมบอกเลยนะ ถือว่ายกระดับความบู๊ความมันเนี่ยขึ้นอีกขั้นสำหรับเรื่องจิมมี่เลยนะฮะกับจิมมี่ยอดยุทธหมัดเหล็กนั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ หลังจากจบศึกนี้มันก็จะมีภาคปัจจุบัน ภาคที่เป็นภาคล่าสุดนะครับ ที่ใช้ชื่อว่า จิมมี่ legend นะครับ ที่เขาต้องไปต่อกรกับ องค์กรมืดนะครับ หรือว่าองค์กรนักฆ่า ที่ต้องการที่จะทำภารกิจอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่น่าจะเป็นผลดีต่อตัวเขาแล้วก็เหล่าราชวงศ์ ฮ่องเต้ในสมัยที่จิมมี่อยู่นะครับ นั่นก็คือเขาจะต้องต่อกรกับพวกเหล่าร้ายที่เป็นนักฆ่าที่ฝึกมาอย่างดีแล้วนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น part ประมาณนี้นะครับ ในภาคแรกก็ประมาณ สามสิบห้า เล่มเป็นเกี่ยวกับการนำเสนอชีวิตประจำวันของจิมมี่ว่าเขาเป็นใครมายังไงนะฮะ มีเหตุผลอะไรที่ฝึกกังฟูนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีการไปช่วยคนใหญ่คนโตในตอนท้ายๆ ซึ่งช่วงท้ายเนี่ยจะค่อนข้างสนุกนิดนึงนะครับ แต่ในระดับ ของภาคแรกเนี่ยผมยังคิดว่ายังไม่มันเท่าไหร่นะ แต่พอมาเป็นภาค อ่าจิมมี่ยอดยุทธหมัดเหล็กนะครับ ก็แบบ มันขึ้นมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าต้องไปสู้กับพวกกบฏ ทางกองทัพเรือใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นก็ จะมีเป็นจิมมี่หมัดเหล็ก The Legend เนี่ย อันนี้ก็มันเหมือนกันนะฮะ คือรู้สึกว่าอาจารย์ผู้เขียนเนี่ย อาจารย์ แกเนี่ยเขียนการต่อสู้เนี่ยค่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ค่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆ ไม่แน่ใจว่าแกเนี่ยได้ไปแบบ เก็บข้อมูลที่ เซาหลินอะไรอย่างนี้มาบ้างหรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าอาจจะมีเป็นไปได้อยู่นะครับ เพราะว่าการต่อสู้แต่ละท่าทางแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ จิมมี่ก็คือตัวเอกของเรื่องนี้นะฮะ จะเป็นตัวดำเนินเรื่องเพียงหนึ่งเดียวเลย แต่ว่าก็จะมีเหล่าพ้องเพื่อนที่คอยมาช่วยเขาอยู่บ้างนะครับ หลายๆคนที่มีความสามารถด้านกังฟูหรือว่าด้านการใช้กระบองนะครับ อย่างเช่นว่า หงอคงก็จะเป็นลิงสัตว์เลี้ยงของเขาที่ฉลาดแสนรู้นะครับ แล้วก็ช่วยจิมมี่มาหลากหลายครั้งนะครับ หรือว่าจะเป็น คนที่ใช้กระบองนะฮะ ด้วยความสามารถที่ค่อนข้างเก่งเลยละฮะ หรือว่าคนที่จะใช้เท้าอย่างเดียวไม่ใช้มือในการต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นเหล่าผองเพื่อนของจิมมี่ที่จะได้ไปผจญภัยในภาคต่างๆของจิมมี่นั่นเองนะครับ คือผมพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะมองไม่เห็นภาพนักนะครับ แต่ว่าถ้าได้ลองอ่านนะครับ คิดว่าน่าจะช่วงท้ายภาคแรก แล้วก็ขึ้นภาคสองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยติดตามและอยากอ่านต่อไปมากๆเลยนะครับ เป็นการบู๊ที่ดูเดือดนะฮะ บทก็ค่อนข้างดีนะ สำ- สำหรับเรื่องนี้นะฮะ ไม่ได้รู้สึกว่าติดขัดอะไรมากมายนักนะฮะ ถ้าเทียบกับแบบองค์บาก หรือว่าต้มยำกุ้งอะไรเงี้ย คือฉากแอคชั่นมันค่อนข้างต่อยเตะท่าสวยแบบโอ้โหต่อยกันมันใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าถามเรื่องบทเนี่ยถือว่าค่อนข้างอ่อนเลยนะ เพราะว่าแกนหลักของเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ จิมมี่ก็อาจจะคล้ายประมาณนั้นนิดนึงนะฮะ แต่ผมว่ามันยังมีอะไรให้เล่ามากกว่านะครับ มีหลายๆฉากหลายๆตอนที่บางทีจิมมี่อาจจะต้องใช้ความคิดในการต่อสู้กับคนพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปหาอ่านกันได้นะฮะ กับจิมมี่หมัดเหล็กนะครับ มันเคยวางขายอยู่ในนิตยสารรายสัปดาห์อย่าง เจ ซี Weekly ของตัวนิตยสารรายสัปดาห์ของประเทศไทยด้วยนะฮะ แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีหนังสือเล่มนั้นแล้วนะฮะ ก็ไปหาอ่านได้กับรวมเล่มของค่ายวิบูลกิจนั่นเอง ภาคหนึ่งคิดว่าน่าจะยังพอหาได้ แต่สภาพอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่ว่าภาคสอง ภาคสามเนี่ย อันนี้น่าจะยังหาง่ายอยู่ ก็ลองไปหาอ่านกันดูนะครับ ปัจจุบัน The Legend ยังไม่จบนะครับ ยังคงออกตอนใหม่ๆ เล่มใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ ระยะเวลาก็ไม่นานมากนะครับ สามารถเก็บได้เรื่อยๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ